ออกแถลงการในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ในการนี้นะคะ พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะ ได้ขึ้นมาหัวเมืองบางกอกนะคะ เพื่อทำการนะคะ เล่นละครเรื่องหอแต๋วแตกแหกโควิด
ภาพยนตร์แม่
ภาพย
ภาพยนตร์นะคะ
นตร์
ภาพยนตร์โทษด้วยนะคะ
เออ
หอแต๋วแตกแหกโควิด ปังปุริเยนะคะ ขอให้ปังเลิศเชิดด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องปังเป็น number one นะคะ number one นะน้องนะ ต้อง number one ค่ะ
ใช้เวลาเดินทางกี่วันครับกว่าจะมาแบบ
หัวลำโพงเนี่ยใช่ไหมกว่าจะถึงกรุงเทพใช่ไหมคะ ใช้เวลา 21 ชั่วโมงค่ะ นั่งรถจากสถานีวัดช้างให้สู่สถานีบางกอก 21 ชั่วโมงค่ะ
โดยมีเจ้าทิพย์ปฏิบัติหน้าที่
ใช่ ใช่ โดยมีเจ้านางอนันทิพย์ติดตามมาด้วยค่ะ
ประสบการณ์บนรถไฟเป็นไงบ้างคะแม่
การนั่งรถไฟมาถามว่านะคะ ชีวิตจริงของแม่หญิงลีแล้วก็น้องเขานะคะ เราต้องการความเรียบง่าย แล้วก็ต้องการโดยสารมากับรถไฟ เพราะฉะนั้นนะคะ พอเรามาถึงที่นี่เราก็โอ้ยโอเคมากค่ะ แล้วก็แรงใจแรงเชียร์อย่างล้นหลามนะคะ ที่ไปต้อนรับที่สถานีหัวลำโพง แม่หญิงลีมีความปลื้มใจมากขอบคุณค่ะ
อย่างพี่ทิพย์เองตื่นเต้นไหมคะก่อนที่มาพร้อมกับแม่หญิงลี
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แต่ก็เตรียมการมาอย่างดีนะคิดว่านะ
คิดไหมคะว่าจะมีคนมาต้อนรับเยอะขนาดนี้
นาทีนั้นนาทีนั้น
ไม่คิดเลยก็ทีแรกคิดว่าน่าจะประมาณ 20-30อะค่ะเพราะว่ามี FC ทักมาทางช่องทางเพจแล้วก็เฟซส่วนตัวว่าจะมารับที่หัวลำโพงแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะมากๆเลย
ทำให้เราสองคนตั้งตัวไม่ทันเลยไหมครับวัน
ใช่
ใช่ตั้ง
นั้น
ค่ะ
ตัวแบบไม่ทันแล้วก็นะคะ เราไม่คิดไม่ฝันเลยว่ากระแสของเราจะติดเทรนด์อันดับหนึ่งแล้วก็มีคนรักคนชอบเราขนาดนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับแม่หญิงลีแล้วก็น้องทิพย์นะคะ จากนะคะเมืองทิพย์ของเรานะคะ มาแสดงหนังครั้งนี้ก็ขอให้ปังปุริเยค่ะ
ถ้าย้อนเวลาไปได้บนรถไฟอยากจะม้วนผมให้สวยๆเป๊ะปังก่อนลงไหมคะแม่
ถ้าว่าทำได้แบบนั้นแม่หญิงลีต้องการแต่งหน้าแบบฉ่ำๆจะได้ลงมารับ FC แบบสวยๆไงคะ
แม่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เสด็จกรุงเทพหรือเปล่า
อย่าใช้คำว่านั้นเลยนะขอนะคะ
โอ้ย
ขอว่า
เยือน นี่มาเยือนกรุงเทพ
ให้เดินทางมาก็แล้วกันนะ เป็นครั้งแรกค่ะนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะที่ว่า มาถึงหัวเมืองบางกอกเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ แม่หญิงลีในชีวิตนี้ไม่เคยเดินพารากอนไม่เคยไปรู้จักสถานที่ใด ๆ เลย นอกจากสนามหลวง เพราะฉะนั้น ชีวิตนี้
อ่ะ
ผู้มีความภาคภูมิใจมากแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชีวิตมันเปลี่ยนไปขนาดไหนคะแม่
ใช่ก็คือจากที่สถานที่ที่เราไม่เคยรู้จักจากสถานที่ที่ว่าเราไม่เคยมา กลับได้มาแล้วก็ได้เจอผู้คนที่ไม่เคยหุ้มล้อมตัวเราไม่เคยให้ความรักความเมตตาเราขนาดนี้ เราก็ได้มาเจอจริงๆค่ะกับความรักที่เขามอบให้เขาทั้งมีแกงมาให้เสื้อผ้ามาให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเป็นเรื่องจริงแล้วก็เราต้องพูดแล้วก็ขอบคุณด้วยสำหรับของทุกชิ้นที่ว่า FC มีน้ำใจนะคะส่งต่อมาให้แม่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้าพร้อมน้องทิพย์ขอบคุณค่ะ
ชีวิตนะตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะไหมครับพี่หญิง
ปาก่อนปาก่อน
อะไรนะ
ลีชีวิตนะตอนนี้เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเยอะไหม
มันพลิกไปขนาดไหน
ถามว่าเปลี่ยนไปแต่เมื่อก่อนไหมมันก็เปลี่ยนแต่ว่ามันยังไม่ถึงจุดที่ว่านะคะเพราะว่าแม่หญิงลีต้องรับภาระก็คือทางบ้านอีกก็คือนะคะทางบ้านของแม่หญิงลีห้องน้ำห้องครัวก็ยังไม่มีเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่พี่พศน่ะมีกำลังทรัพย์ให้เมื่อกี้แม่หญิงลีกราบขอบพระคุณด้วยอย่างสูงนะคะที่ว่าได้กลับไปรักษาแม่ทั้ง3โรคที่มารวมแล้ว เพราะว่าแม่หญิงลีเหลือร่มโพร่มเดียวแล้วนะคะร่มโพแก้วอ่ะเหลือร่มโพต้นนี้ต้นเดียวแล้วร่มโพทองได้ไปแล้วนะคะเป็นเวลา3 ปีแล้วเหลือร่มโพแก้วเพราะฉะนั้นอาหารอะไรก็ได้ที่ว่าได้ตังมารักษาแม่จุนเจือครอบครัวแม่หญิงลีทำหมดแล้วก็วันนี้ก็มาถึงแม่หญิงลีขอบคุณมากขอบคุณสื่อทุกๆคนนะคะที่ช่วยนำเสนอข่าวไปในทางที่ว่าโอเคแล้วก็มีกระแสติดตามแม่หญิงลีขอบคุณมากค่ะทุกๆช่องเลยนะคะโอเค
เลิ
อาจารย์พี่ป้างตั้งแต่แบบ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเริ่มต้นมากับเขาจนถึงวันนี้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเห็นถึงความยังไงบ้างฮะ
ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นมากตอนนี้ก็มีแฟนคลับอะค่ะเข้ามาแบบขอถ่ายรูปหรือว่ามาคอยให้กำลังใจมาคอยติดตามเยอะมากก็รู้สึก แบบภูมิใจแล้วก็ดีใจ กับแม่มากๆที่มีแฟนคลับเข้ามารักแม่เยอะมากค่ะ
โอเคนะคะ
ตอนนี้งานติดต่อมาเยอะมากงานติดต่อมาเยอะไหมแม่ตอนนี้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง แล้ว
เยอะมาก
ก็นะคะอีกอย่างหนึ่งที่แม่หญิงลีได้มีวันนี้นะคะแม่หญิงลีจะไม่มีวันลืมเลยนะคะแม่หญิงลีได้มีจุดยืนนะตรงนี้เฟซก็เล่นไม่เป็นโซเชียลก็เข้าไม่ถึงแต่เพราะคนนี้นะคะที่เป็นแรงผลักดันให้แม่ได้มีวันนี้นะลูกนะ
โอ้ยโยน เออ
แม่ขอให้ลูกมีความสุขความเจริญคิดการใดสมความปรารถนานะน้องนะแล้วก็ขอให้เจริญเจริญค่ะลูก
ร้อง ไม่ยินร้องจริง
ไม่ต้องลองไม่ต้องลอง
โอ้ย
ไม่ต้องลองไม่ต้องลองโอเค number one
พี่ทิพย์มีอะไรอยากจะบอกพี่หญิงลีไหมตั้งแต่ เริ่มมาด้วยกันจนถึงวันนี้อะพี่
ก็อยากจะบอกว่ารู้สึก อะไรที่แบบว่าเคยทำแบบเคยแกล้งเคยอะไรกันมาแบบแรงๆบางทีแม่ก็โกรธจริง คือโกรธเลยนะโกรธจนแบบบล็อกเฟซบล็อกเบอร์โทรศัพท์ใช่บ่อยมากแต่ก็ยังกลับมาแบบทำผมด้วยกันแล้วก็พากันมาถึงวันนี้ก็ ขอโทษแม่ด้วยบางสิ่งบางอย่างที่แบบเคยล่วงเกินไปแรงๆเคยแกล้งไปแรงๆอะค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นแม่ก็ให้อภัยแล้วก็เราก็เป็นแรงผลักดันให้แม่กับน้องทิพย์นะคะให้สู้ต่อไปเพื่อฝันที่อยู่ข้างหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้งานติดต่อมาเยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่นะลูกเยอะอยู่นะ เยอะอยู่
อ่ะ แม่อย่างเรื่องนี้หลายคนก็แบบโฟกัสค่าตัวค่อนข้างแบบพอสมควรเลยว่าเออพี่พศให้แบบค่อนข้างแบบ ให้เยอะไหมเยอะ
ในการนี้แม่ก็ไม่รู้นะเพราะว่ามีผู้จัดการนะคะต้องคุยกับผู้จัดการเพราะว่าแม่นะคะ ก็คือมีงานอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ก็คือติดต่อทางผู้จัดการแล้วก็เขาจะแจ้งอีกทีหนึ่งค่ะ
มันตอนนี้งานอวยพรต่างๆคือยกเลิกแล้วใช่ไหมคะ
คือตอนนี้มีผู้จัดการมาดูแล
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
เพราะว่ามันไม่ทันเนาะ
เพราะว่าหนึ่งนะคะเราไม่ให้โดนสาปก็คือถ้าสิ่งไหนที่เราทำไม่ทันหรือเราไม่ทำให้เขาไม่ได้เราก็ไม่รับค่ะเรารับเฉพาะสิ่งที่ว่าเราทำได้แล้วก็เรามีเวลาให้กับเขานั่นคือรับแต่ถ้าว่ามีงานมาแบบเยอะๆแล้วก็คลิปอวยพรเขาต้องการเหมือนถ้าว่าน้องก็ส่งมาคืนนี้พรุ่งนี้เราต้องทำให้แล้วถ้ามันไม่ทันถ่ายหนังบ้างอะไรบ้างมันก็ไม่ทันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องงดรับไปก่อนนะลูกนะขอโทษน้องเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ด้วยแต่ว่านะคะแม่หญิงลีจะทำตัวน่ารักติดดินเหมือนกับที่ทำคอนเทนต์ไว้กับลูกๆเสมอต้นเสมอปลายตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็คือโฟกัสเรื่องภาพยนตร์ของพี่พศก่อนเป็นหลักใช่ไหมแล้วก็ดูแลแม่ด้วยใช่
ว่า
ก็คือ
ไหมคะ
ใช่
โฟกัสก็คือว่ามุ่งแต่แบบ
คือ
มุ่งแบบโฟกัสอย่าง
เวลาพักอะไรอย่างเงี้ยแม่มีไหมตอนนี้เวลาพักผ่อนหรือว่าเวลาไปแบบพักผ่อน
อะไรนะคะ
ช่วงนี้แบบพักผ่อนน้อยไหมคะหรือยังไงมีเวลา
ก็คือนะคะแม่หญิงลีมีความแกร่งมาก็คือพักผ่อนน้อยก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งหมายก็พอแล้วอย่าลืมนะคะชีวิตคนเราโอกาสไม่ได้มาง่ายๆนะลูกนะเพราะฉะนั้นเมื่อโอกาสเขาหยิบยื่นมาให้แล้วถึงจะเหนื่อยจะล้ายังไงเราต้องทำให้มันดีที่สุดแล้วให้มันปังที่สุด
ง่ายใช่
number one ค่ะ
มาอยู่กรุงเทพครั้งนี้จะอยู่นานแค่ไหนครับ
น่าจะเป็นเดือน
น่าจะเป็นเดือนนะเพราะว่าเราถ่ายหนังเนี่ยมันก็หลายคิวหลายนั้นอยู่แล้วแล้วก็แต่ว่าแม่หญิงลีลืมไม่ได้นะคะก็คือต้องกลับไปพาคุณแม่ที่ยังอยู่ที่บ้านเนี่ยที่ไม่สบายเนี่ยต้องไปจัดการเพราะว่าคิวคุณหมอเขาก็มาแล้วเดี๋ยวถ้าว่านะคะมีงานเคลียร์งานคิวถ่ายหนังอะไรเสร็จแม่ต้องบินกลับเพื่อไปรักษาแม่ทำตามที่ พี่พศให้ไว้ก็คือนะคะ FC ที่เขาดีๆแล้วก็พี่พศที่ว่าเขามีแรงใจแรงเชียร์ที่ว่าจะให้แม่หญิงลีนะคะรักษาแม่ต่อไปก็คือให้แม่ได้อยู่กับแม่หญิงลีไปนานๆนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์แม่หญิงลีจะไปใช้ในการรักษาของคุณแม่แล้วก็นะคะขอให้พี่พศมีงานแล้วก็มีหนังออกมามีเรตติ้งปังๆปุริเยตลอดไปค่ะ
อย่างที่มาอยู่กรุงเทพอะที่บ้านใครดูแลแม่พี่ลี
เออกำลัง
ตอนนี้ก็ยังวางใจใครไม่ได้ถึงอยู่กับคนอื่น แต่ว่าเขาไม่ได้มาแบบถึงมีน้องนะมีน้องแต่ว่าเขาก็มีครอบครัวเขาก็ไม่ค่อยจะสนใจอะค่ะเขาไม่ค่อยจะสนใจในชีวิตครอบครัวสักเท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นที่เป็นเสาหลักเลยที่แม่หญิงลีต้องดิ้นรนมาถึงกรุงเทพเนี่ยก็คือตัวแม่หญิงลีเองจะต้องดิ้นรนพาแม่เพราะกี่ครั้งกี่คราแล้วเขาก็ แบบพี่น้องเนาะเขาก็มีครอบครัวไป เราก็ไม่ว่าเขานะ เพราะว่าครอบครัวเขาก็แยกออกไปจากครอบครัวเราแล้ว แต่ว่าความเป็นแม่ลูกกันเนี่ยแม่หญิงลีต้องพารักษาอยู่ตลอดเวลาเสียค่าใช้จ่ายในแต่ละครั้งก็ไม่ต่ำกว่า 5,000 นะลูกนะ เพราะว่าค่ายาของ
พี่พอพูดอย่างนี้กลัวแม่เดี๋ยวจะเกิดเป็นดราม่าในครอบครัวว่าคนอื่นไม่ดูแลแม่
ไม่ดราม่าค่ะ เพราะว่านะคะ เพราะว่าในคนครัวแม่หญิงลีก็บอกมาตลอดว่าในช่วงนี้ให้ย้อนกลับไปช่วยดูท่านหน่อย เพราะว่าเรามาทำงาน แล้วน้องก็เข้าใจแล้วก็โทรมาถามอยู่ว่า ทำงานเป็นไงบ้างแม่หญิงก็โทรกลับไปว่าน้องเป็นไงบ้างดูแม่เขาก็บอกว่าโอเคดี เพราะฉะนั้นเราก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ แล้วก็ไม่มีดราม่าในครอบครัวแน่นอนค่ะแม่หญิงลีสัญญานะคะ
พี่หญิงลีที่บอกว่าพี่หญิงลีจะไปทำฟันนี่คือจะทำจริงเหรอหรือว่าไงครับ
ก็เดี๋ยวลอง
ถ้าว่ามีคุณหมอแล้วก็มีคิวมาแม่หญิงลีทำค่ะ เพราะว่าฟันแม่หญิงลีนะคะ
ก็มี
เป็นคนบ้านๆมันก็กินหมากกินอะไรตามปกติเนาะบอกกันตรงๆก็คือมันจะมีคราบหินปูนหรือว่าคราบ นั้นน่ะคราบ ฟันน่ะคราบหมากคราบฟันน่ะมันก็ปกติธรรมดาแต่ไม่ใช่ว่าไม่รักษาความสะอาดนะรักษาความสะอาดแต่มันเกาะไปนานแล้ว
ไม่หญิงกลัวไหมอ่ะ
ไม่แต่นี่คือเราจะไปรักษาจริงจังใช่ไหมเขาติดต่อมายังมีโรงพยาบาลติดต่อมาแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
กลัวไหมอ่ะถ้าไปรักษาจริงๆแล้วภาพจำของเราอ่ะคือตรงฟันแล้วพอทำรักษาแล้วมันไม่มีภาพจำนั้นแล้วอ่ะ
แม่บอกไปแล้วนะคะ แม่บอก FC ทุกคนหรือว่าเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์แล้วก็คนติดตามแม่ไปแล้วว่า สิ่งไหนที่คุณบูลลี่ฉันมา ฉันต้องการที่ว่าถ้าว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้ฉันโอเคดีขึ้น ฉันก็พร้อมที่ปรับปรุงแต่ว่านะคะ การที่ว่าเป็นตัวตนที่แท้จริงก็คือยังคงเดิมค่ะ
อ๋อ
แม่หญิงลีคะ เตรียมพร้อมกับการใช้ชีวิตในฐานะคนบันเทิงยังไงบ้าง
เตรียมพร้อมกับ
เป็นดาราตอนนี้เป็นดารา
ดาราแล้วเป็นดาราแล้ว
เป็นนักแสดงใช่ไหมคะ
เออไม่ใช่นักแสดง
เตรียมพร้อมยังไงแม่หญิงลีก็พร้อมมาตลอดก็คือถ้าก็เปิดโอกาสให้เราก็ทำโอกาสนี้ให้ดีที่สุดค่ะ นะคะเพราะฉะนั้น
ตอนนี้ถือว่าเป็นนักแสดงเรียกตัวเองเป็นนักแสดงเต็มตัวแล้ว
ถ้าว่าเป็นนักแสดงแม่หญิงลีก็จะแสดงให้ถึงบทบาทแล้วก็ถึงบทที่เขาให้มาก็โอเคแล้วค่ะนะคะ
แต่เราไม่ต้องเรียน acting ใช่ไหมหรือว่าเราฝึกมาอย่างดีแล้ว
โอ้ยถ้าเขาจะให้ฝึกก็แม่หญิงลีก็พร้อมค่ะเพราะเราเป็น นะคะเราไม่เคยแสดงหนังมาก่อนก็ต้องเข้าใจนะคะว่าจะทำอะไรมันก็ต้องมีการซ้อมการอะไรมาบ้างค่ะ
แต่หนังพี่พจน์นี่100 ล้านหลายเรื่องแล้วนะคะแม่หญิงลีครั้งนี้เราจะสร้างประวัติศาสตร์ให้พี่พจน์เป็นร้อยทะลุ100
อะไรนะ
ล้านหลายร้อยล้านไหมคะ
พันล้าน
โอ้ยให้เป็นหมื่นล้านพันไม่ให้เป็นหมื่นล้านแสนล้านไปเลยค่ะ
แม่อยากเจอดาราคนไหนไหมคะ อยากเจอดารา
โอ้ยอยากเจอดาราคนไหนก็นะคะอยากเจอแม่อ้ำพัชราภาชัยเชื้อค่ะ
เออ
แล้วก็
สงสารคุณพี่อ้ำเลยค่ะ
นะคะ แม่อ้ำแม่ยุ้ยแล้วก็น้องเบลล่ารานีค่ะอยากเจอมากที่สุดเลย
เออ
แต่ล่าสุดเห็นแบบว่าพี่อ้ำพัชราภาก็มาเม้นสติกเกอร์ใต้คลิปแม่หญิงลีด้วย
ใช่แล้วก็น้องเบลล่ารานีก็ได้คอกันทางผู้จัดการของเขาโอเค
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเจอตัวจริงอยากพูดอะไรถึงพี่อ้ำพัชราภาไหมคะ
นะคะในนามของแม่หญิงลีนะคะน้องอ้ำถ้าน้องอ้ำฟังอยู่นะคะถ้าว่าสื่อต่างๆนะคะเสนอข่าวของแม่หญิงลีไปผ่าน สายตาหรือว่าผ่านหูน้องอ้ำก็ขอบอกน้องอ้ำได้เลยว่าแม่หญิงลีคนนี้นะคะชอบน้องอ้ำแล้วก็ติดตามน้องอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ number one ในหัวใจเลยค่ะโอเคค่ะ
แต่หลายคนสงสัยนะแม่หญิงลีว่าชอบแม่อ้ำแต่ทำไมมา cover ยุ้ยจิดานันท์
โอ้ย เพราะตัวละครเพลิงพระนางอ่ะแม่อ้ำอ่ะแสดงเป็นเจ้าเทพเพราะฉะนั้นเขาร้ายแต่ตัวแม่หญิงลีจริงๆอ่ะชอบทำบุญเหมือนกับเจ้านางเสกราเทวี
เอกราชเทวี
พี่ทิพย์ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
มีการแบะปากใส่ฉันแล้ว
ดูพี่ทิพย์บ้างล่ะแบบชอบใคร
โอ้ยเพราะฉะนั้นต้องจับเจ้านางอนันทิพย์ลงหวายแล้วแหละ
เจ้าทีมชอบดาราคนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ชอบเหมือนกันเลยแม่อ้ำแม่ยุ้ยแล้วก็น้องเบลล่าชอบเหมือนกันเลยจริง
แต่ครั้งนี้เราพบเป็นแม่อ้ำนะเป็นเจ้าทีม
ๆคือก็ชอบแม่อ้ำมากที่สุดเลยก็แต่คือก็ชอบเหมือนเหมือนกันนะแต่ก็ค่ะ
ใช่ แล้วเราก็มาแสดงกันได้ก็เพราะว่าความชอบของเรามันเหมือน่กันไง
ใช ใช่ค่ะ
อ่ะแม่อย่างล่าสุดชื่อเสียงเราดังไปถึงต่างประเทศไปออสเตรเลียแล้วรู้สึกยังไง
ก็นะคะ ชื่อเสียงของเราทั้งสองคนดังออกไปจนถึงเมืองนอกเมืองนาแล้วแม่หญิงลีก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากที่ว่าทำให้เราได้มีวันนี้แล้วก็ความดังความเด่นของเราเราก็ไม่ลืมตัวค่ะจะเป็นแม่หญิงลีแล้วก็เป็นคนแบบนี้ตลอดไปค่ะเสมอต้นเสมอปลายตลอดไปค่ะ